ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Heroes War Counterattack กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาผ่านศูนย์ฝึกในแต่ละด่าน แต่ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าไอ้ศูนย์ฝึกพวกนี้ในการที่เราจะปลดล็อกปลดยังไงสำหรับวิธีการปลดล็อกในแต่ละด่านนั้น เราต้องมีตัวละครตามที่เขากำหนดก่อน จะเป็นตัวละครไหนก็ได้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยมันจะเป็นแบบมืดๆแต่ตอนนี้ผมมีตัวละครค่อนข้างหลากหลาย ก็เลยปลดล็อกไปได้หลายอันแล้วและก็ในการที่เราจะลงศูนย์ฝึกนี้นะครับเราต้องใช้ตั๋วศูนย์ฝึกด้วย ซึ่งวันหนึ่งเราจะได้อยู่ 4 ใบ แต่เราสามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้ จากร้านค้าแต้มมิตรภาพได้เพิ่มวันละ3ใบ และจากร้านค้าเงินตั๋วอีก 3 ใบต่อวัน รวมเป็นทั้งหมดเราจะมี 10 ใบต่อวัน ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับในการหาตา ถ้าเราขาดตาไหนเราก็ไปลงอันนั้น ในส่วนของวิธีการลงในแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลบอกไว้ให้เราอยู่แล้ว อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะด่านสนับสนุน เราสามารถอ่านตรงนี้ได้นะครับข้อมูลกลยุทธ์เขาจะให้เราช่วยพรรคพวกฆ่าบอสด้วยการคอยสนับสนุน buff และฟื้นฟู SP ให้พรรคพวกของเรา ส่วนข้อมูล skill ของบอสนะครับบอสฝ่ายศัตรูจะไม่ได้รับความเสียหายจาก skill ทั้งหมดยกเว้นการโจมตีจากบอสฝ่ายพรรคพวก เอาง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยจะไม่สามารถสร้างความเสียหายบอสฝ่ายตรงข้ามได้เลย แต่เราต้องคอย heal ไอตัวละคร NPC ที่เขาให้มา heal ไปเรื่อยๆ หรือจะเปิด buff ก็ได้นะครับจนกว่าพวกของเราเนี่ยจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ ซึ่งตัวละครสายสนับสนุนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสามารถเอามาลงในกิจกรรมนี้ได้นะ เราต้องเลือกลงเลือกซื้อบางตัวละครเท่านั้น ถ้าเป็นด่าน 5 เนี่ยเราสามารถลงตัวละครได้ 3 ตัว แต่ทีมณปัจจุบันผมน่าจะลงด่าน 5 ไม่ไหว งั้นเดี๋ยวผมไปลองต่อสู้ด่าน 4 ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ติ๊กออกนะฮะเข้าร่วมเลย ด่าน 4 เนี่ยจะใช้ตัว heal ตัว sup แค่ 2 ตัวละครเท่านั้นสำหรับเทคนิคการต่อสู้ในช่วง wave แรกเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเก็บเกจไปก่อน ให้มีท่าไม้ตายทั้ง 2 ตัวละคร ถ้ามีตัว heal 3 ตัวก็ให้เก็บให้ครบจนกว่าจะได้ 3 ตัว ก็คือให้เราฆ่า monster เนี่ยไป 2 ตัว เหลืออีก 1 ตัว ถ้าเป็นด่าน 5 มันจะมี monster ทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม minion พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องรีบตีขนาดนั้นนะครับ เก็บเกจท่าไม้ตายไป เพราะว่าบอสเขาจะไม่ได้สร้างความเสียหายเรา เขาจะสร้างความเสียหายให้กับพรรคพวกของเรา โอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราฆ่าเลยแล้วกันเนาะ บึ้ม ก็จะมีท่าไม้ตายหมดทั้ง 2 ตัวละครแล้ว แค่นี้นะครับ เมื่อถึง wave บอสเนี่ยให้เราคอยสังเกตเลือดของเพื่อนเราให้ดี อย่าให้ลดคอย heal เรื่อยๆ คอยเติมเรื่อยๆ ในกรณีที่ตัว sup ของเราเนี่ย speed ช้ากว่า ก็ให้กด heal แบบธรรมดาไปได้เลย แต่ถ้า speed ตัว heal ของเราไวมากกว่า ก็ให้กด skill 3 เพราะว่าจะสามารถสร้างโล่ได้บางตัวมันจะมีโล่ไง แต่ถ้าตัวไหนไม่มีโล่ก็ไม่ต้องทำนะฮะ เราก็ heal แบบปกติ พยายามให้เลือดเขาให้เต็มตลอดนะครับ กดทำไปตายเพิ่มเลือดไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างโล่เพิ่มเติม ปึ๊บ แล้วก็อย่าไปสะกิดพวกบอสนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จิ๊บ เรากดจบ turn ไปได้เลย อันนี้เลือดไม่เต็มนะครับฮิวให้เลือดเต็มตลอด จบ turn ไป ชึบชึบ แล้วผมฮิวเติมไปก่อน เพราะว่าเวลาถึง turn ของบอสใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะสามารถสังหารพรรคพวกของเราได้เลยอันนี้เป็นข้อควรที่ต้องระวังนะครับ ฮิวติดไว้หน่อยแล้วกัน ฮิวอีกครับ ชึบ ถ้าใจให้ดีเลยก็คือทำตัว sup ให้มีพลังเยอะ บวกกับ ทำ SP ให้เยอะๆเข้าไว้อันนั้นก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ จึ๊บจึ๊บติดโล่นะฮะแล้วก็ฮิว เนี่ยยืนฮิวยืนฮิวอย่างเงี้ย ด่านสนับสนุนเนี่ยเป็นหนึ่งด่านที่ค่อนข้างยากในศูนย์ฝึกแล้ว โอเคก็จะได้รับมาแล้วนะฮะ <laughs> ผมแนะนำให้ไปทำศูนย์ฝึกอื่นก่อนดีกว่าเพราะว่ามันง่ายกว่า ต่อมานะครับวิธีการต่อสู้ด่านสกัดกั้นสำหรับด่านนี้ข้อมูลกลยุทธ์ใช้ skill ท่าไม้ตายยกเลิกการโจมตีอันรุนแรงของบอสและเอาชนะมันให้ได้ส่วนข้อมูล skill มีภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งหมดยกเว้นการผลักและการดึงจริงๆการที่เราเล่นศูนย์ฝึกแบบนี้มันเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านได้ง่ายขึ้นฟาร์มบอสทีเวียได้หรือจะไปสู้กับไอซานอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันรวมถึงพวกด่านทหารรับจ้างด้วยที่เป็นแหล่งฟาร์มเงินชั้นดีในแต่ละวันนะครับไหนๆก็ไหนๆไปลองดูกันเลยดีกว่าเนาะแน่นอนก็จะมีตัวละครที่เขาแนะนำนะครับตัวนี้ก็สามารถสกัดกั้นท่าไม้ตายของเขาได้จะเอาติดไว้ก็ได้แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวละครอื่นเพิ่มเติมเอาจัดไปตัวสายยิงไกลนะฮะตัว sup ส่วนการจัดทีมเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับในช่วง wave แรกเหมือนกันให้เก็บเกจท่าไม้ตายมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านได้ง่าย แล้วก็ให้เน้นฆ่า2ตัวละครนี้เก็บตัวละครสาย sup ซอนย่าไว้ก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องรีบฆ่านะครับ จึ๊บ ไปฮะ หวดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดโล่เนาะ3 turn กะเก็บเกจอยู่แล้วจัดไปฮะ ป้ายหวดฮะ ให้เขาฮิวไป เราไม่ต้องสนใจ ฟืบ แล้วก็ต่อยฮะ ปาเข้าไปอีก ตัวนี้เก็บไว้ก่อน เราก็ฮิวไปแบบปกติ คอยเก็บเกจฮะ ยอมโดนตีนิดหน่อยไม่เป็นไร ปุ้ง ยิงอีกที่หนึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้เกรดมาเยอะแล้วนะ เมื่อเก็บเกรดได้ตามที่เราพอใจแล้วนะครับ เต็มแล้ว ก็จะเป็นพวกเต็มท่าไม้ตายก็ได้พวกนี้ แค่นี้เราก็สามารถสู้บอสได้แล้ว ในส่วนของวิธีการสู้บอสเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเอาตัวละครพวกสาย healer ที่เป็นสาย damage มาด้วยเนี่ย ก็ให้ใช้ท่าไม้ตายไปก่อน แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ skill ก่อนก็ได้เหมือนกัน และพยายามอย่าไปอยู่เป็นกระจุก อยู่มุมต่างๆของบอสก็เพียงพอ อยู่ให้เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ อย่าให้บอสเดินไปไหนได้เยอะ แม้เดี๋ยวเขาจะตีหมู่เรานะครับ แล้วเราก็จะตายได้เนาะ ส่วนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ดีแล้ว แล้วก็ตัวละครนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนึงแล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเราอาจจะต้องใช้ skill ของไอออนนะ ต่อยไปก่อน เดินขยับไปอีกนิดนึง ผมว่ามีโดนแน่เลย ยิงเข้าไปก่อน ปล่อยไปตัวนั้น <laughs> ไม่ได้ทำ speed เยอะ เอามาติดไว้เท่านั้นเอง ส่วนท่าไม้ตายของเอมี่เนี่ย ให้เก็บไว้ตอนที่บอสใช้ skill แบบรุนแรง มันจะมี skill ที่เขายกและทุบอ่ะ ถ้าตัวละครใดตัวละครหนึ่งของเราตายเขาก็จะใช้ skill ต่อไปเรื่อยๆ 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 เอาไว้ขัดในช่วงจังหวะนั้น เนี่ยแหละเขาก็เลยให้เก็บเกจท่าไม้ตายไว้สู้ด่านสกัดกั้นนั่นเองนะครับ ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ ให้เราตีแบบปกติได้เลย ผมจะเปิด buff เมิน damage หนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ บาดเข้าไป ไอออนพัน ลูกน้องน้องไม่ต้องสนใจนะ ตีไป ขยับมาอีกนิดนึงล่า damage ด้วย มีเมินความเสียหายอยู่ โอ้แต่9999เลย <laughs> แค่นี้บอสก็ตายได้แล้วนะฮะ ก็กดท่าไม่ตาย ถ้ามั่นใจตอนไหนเราก็กดท่าไม่ตายตอนนั้นน่ะ วิธีการตู้มันไม่ได้ยากเลยครับ แค่อาศัยว่าเราต้องใช้ระยะเวลาในการผ่านนิดนึง ต่อเลยนะครับสำหรับวิธีการต่อสู้ด่านฟาดฟัน ข้อมูลกลยุทธ์ของด่านพยายามอย่าฆ่าพวกศัตรูทั่วไปให้มุ่งเน้นโจมตีบอสเป็นหลัก ข้อมูล skill ของบอสใช้ท่าไม้ตายทันทีเมื่อพรรคพวกตาย ก็แน่นอนฮะตรงตามที่เขาบอกเลย ใน wave ที่2เนี่ยเราอย่าฆ่าพวกพ้องของเขาให้เน้นฆ่าบอสเป็นหลัก เราอาจจะต้องเอาตัวละครที่เป็นสาย damage เดี่ยวๆเข้ามาไม่จำเป็นต้องเอาตัวละครสาย damage หมู่ก็เดี๋ยวผมจะใช้แชปแมนนี่แหละ แล้วก็จะใช้ไอออนเนาะ อาจจะเน้นเป็นการตีธรรมดา แล้วก็ใน wave แรกเนี่ยเราจะเก็บเกจท่าไม้ตายเหมือนเดิมนะครับ ใช้งาน skill ไป ปั่นไปก่อน รวบมา ก็ต่อยไปฮะ เดี๋ยวตัวนี้มันต้องหิว ปึ้น skill เคลียร์ตัวปัญหาไปละ ส่วนตัวนี้ก็ ค่อยๆปาดไป ไม่มีอะไรมากนะครับพวกนี้ ยืนแล้วก็ฮิว ปึ๊บ เข้าใกล้ศัตรูไว้ หยุด แล้วก็โจมตี ตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย เมื่อถึง wave บอส แน่นอนนะครับลูกน้องเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปได้เลยแต่ถ้าเราอยากจะฆ่าคิดว่าเรารับ damage ไหวก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบอสพวกนี้ถ้าในกรณีที่เราเล่นไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็สามารถสู้ได้เหมือนกัน รู้สึกว่าต้องโดน damage หน่อยนะได้ไหม มันก็ต้องมี <laughs> ยอมแลก damage ไปบ้าง โจ้ ฮิวเหรอฮิวเหรอมุ้งปุ้งโอเคถือว่าได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วก็ ฮิวเอมมี่ไปก่อนนะ ไม่ต้องสนใจฮะปาดด้วยการโจมตีธรรมดา แล้วก็ต่อยด้วย skill นี้ฮะ ปาดเข้าไปอีก จึ๊บจึ๊บ ไม่ยิงแล้วกันเนาะจริงๆไม่ต้องเอาเอมมี่มาก็ได้นะฮะ ฮิวไปก่อน เอาเป็นตัวฮิวเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวก็ดีเหมือนกัน ต่อยไปฮะ ปั่นเข้าไปอีก ตีเข้าไป แล้วก็เรียบร้อยครับ เน้นฆ่าบอสอย่าฆ่าลูกน้อง ต่อมาศูนย์ฝึกกวาดล้างข้อมูลกลยุทธ์ในด่านใช้ skill ระยะไกลฆ่าศัตรูที่ถาถมเข้ามาให้ได้มากที่สุดส่วนข้อมูลของ monster สร้าง damage 100% ของพลังโจมตีไม่มีอะไรมากเอาจริงๆด่านกวาดล้างนี่ถือว่าเป็นหนึ่งด่านที่ง่ายที่สุดแล้วแค่เพียงแค่เราเนี่ยมีตัวละครโจมตีหมู่หรือตัวละครโจมตีหลายตัวก็สามารถสู้ได้สบายถ้าใครอยากหาเพชรแนะนำให้มาด่านนี้ได้เลยส่วนตัวผมนะครับผมก็จะเอาพวกแชปแมนเข้าไปแล้วก็เอาเป็นไอออนหรือถ้าใครทำตัวละคร arena มาแล้วก็แล้วแต่นะครับ เอาง่ายหน่อยเหมือนเดิมนะครับใน wave แรกเนี่ยเก็บค่าแล้วท่าไม่ตายไปก่อน เก็บไปฮะท่าไม่ตาย ปึ๊บ ไม่ต้องสนใจเขาตีอะไรมาก็กดจบ turn จบ turn ถ้าด่านสูงๆหน่อยเราก็เอาตัวละคร heal คอยมา heal ด้วยเพิ่มเติมฮะ ปึ๊บ รอบนี้น่าจะได้แล้ว ยิงเข้าไป ใน wave ที่2เนี่ยสำคัญเขาจะมี monster ทั้งหมด16ตัวละครด้วยกัน เราก็ เอมมี่ยิงไปก่อนเลยฮะถ้าไม่ตาย เดินไปเรื่อยๆ2ตัวปาด โผล่มาอีกหนึ่ง ต่อยเข้าไป ถ้าเราฆ่าไม่หมดเนี่ยมันก็จะตายเร็วหมายถึงเรานะจะตายเร็ว มาอีก3นะครับ ต่อยไปอีก ต่อยที่ไหนฟัน เชื่อ ปาดท่าไม่ตายเลยแล้วกัน ต่อยเข้าไปอีก หมดไหมล่ะ ไม่เหลือครับ ถึงบอกว่าด่านนี้เป็นหนึ่งด่านที่ง่ายมาก ถ้าเราอ่านกลยุทธ์ของด่านก่อนนะต่อมาศูนย์ฝึกป้องกันสำหรับด่านนี้บอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีตัวละครสายสถานะลองดูข้อมูลของด่านแล้วกันเนาะข้อมูลกลยุทธ์เอาชนะบอสด้วยความเสียหายต่อเนื่องข้อมูล skill บอสได้รับความเสียหายทั้งหมดเท่ากับ1ยกเว้นความเสียหายต่อเนื่องเราต้องมีตัวละครสาย burn สายสถานะไม่ว่าจะเป็นพวกสถานะเลือดไหลสายเผาไหม้หรือไฟฟ้าช็อตก็จะมีตัวละครที่เขาแนะนำนะฮะจะเป็นพวกเคนหรือจะเป็นตัวละครนี้โรเบิร์ตเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟได้ด้วยเผาไหม้เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นตัวละครแบบนี้แล้วกันเนาะปั๊บจัดไปฮะแต่จริงๆมีแค่แชปแมนนี่ก็สามารถผ่านได้หลายกิจกรรมแล้วนะ ฆ่าไปก่อนเลยแล้วกันฮะ เดี๋ยวเคนเอาไปเก็บ ปล่อยไปก่อนฮะ ชึบจับ turn จับ turn อุ้ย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 เคนจะตายงั้นฆ่าไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้ลืมเอาการ์ดท่าไม่ตายของเคนเข้ามาด้วย ไม่เป็นไรฮะ สำหรับในกรณีที่เราเล่นแชปแมนใช่ไหมเราก็เน้นใช้ skill ที่3เป็นหลัก เพราะว่าศัตรูจะติดสถานะเลือดไหลส่วน skill อื่นๆเนี่ยไม่ต้องเป็นสนใจนะครับก็กดใช้ธรรมดาแบบปกติไปได้เลยส่วนถ้าเป็นเคนเนี่ยให้ใช้ skill ที่3เป็นหลักนะครับเหมือนกัน ก็จะสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง เราดูฮะเห็นไหมถึง turn ของเขาเนี่ยเขาก็จะเลือดไหล เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ ผมกดให้หมดเลยแล้วกัน ทำให้ตรงทำให้ตาย ถึง turn ของเขาปึ๊บเห็นไหมเลือดไหลไป800นะ จังหวะนี้เราก็ใช้ skill เลือดไหลอีก ที่เหลือก็ไม่ต้องตีแล้วหนีเลย เลือดไหลอีกฮะ ไม่ถึง ปึ๊บเรียบร้อย เนี่ยแหละฉะนั้นด่านนี้ผมถึงบอกมันเป็นหนึ่งด่านที่ค่อนข้างลำบากในการต่อสู้นะครับตามต่อมาเลยด้วยกันกับด่านคุ้มกันข้อมูลกลยุทธ์ของด่านเอาชนะบอสโดยการโจมตีน้อยครั้งที่สุดข้อมูล skill ได้รับเอฟเฟกต์คุ้มกันเท่ากับ 50% ของ SP ทั้งหมดของคุณเมื่อถูกโจมตี 5 ครั้งสำหรับบอสที่เราจะเจอในด่านนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกไอซาร์บอสตัวน้ำแข็งนะครับที่เขาจะคอยสร้างโล่แต่อันนี้บอสในด่านเนี่ยจะไม่ใช่จะเป็นพวกตัวละครแบบนี้มอร์ฟี่เป็นผลของ skill พิเศษเท่านั้นนะตัวละครตีเดี่ยวโหดๆมีตัวละครไหนบ้างก็จะมีนี่ฮะตัวละครนี้หลักๆเลยเอ็กซามิน่าทาร่าซึ่งณปัจจุบันด่าน 7 ผมว่าน่าจะผ่านไม่ไหวฮะงั้นเราไปลงด่าน 6 กันแล้วกันสำหรับตัวละครที่แนะนำแน่นอนก็จะมีซามิน่าแล้วก็เราใส่ตัวละคร sup ไปอีกหนึ่งตัวละครก็ได้เพื่อให้ทีมของเราเนี่ยสามารถมีตัวละคร heal เนาะซามิน่าผมก็เอาไปไกลหน่อยนะฮะแล้วก็เอาแชปแมนมาเป็นแท้งแม่งเลยคือการที่เราเอาตัวละครไหลฮิตเข้ามาในด่านนี้ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโจมตีไม่แรงก็เท่ากับว่าไปเพิ่มหลอดโล่ให้เขานะโดนไหมเนี่ย ปาดไป โอ้โหเฉียดขาไปนิดเดียวไม่เป็นไร ชืบ โดนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอยู่ จะตายอยู่ตัวซับจะตายอยู่ ไม่ได้เรื่องเลยยังไม่ได้ทำนะซามิน่า ปั้นเลเวลอย่างเดียว ยิงเข้าไป ยิง อย่างรู้ จะได้มี skill คอย heal ด้วยส่วนการที่เราเจอบอสนะถ้าเพื่อนๆเล่นแชปแมนให้ใช้ skill ตีเดี่ยวอย่าไปใช้ skill แรกเด็ดขาดก็แนะนำ skill นี้นะครับเลือดไหลหรือว่าจะเป็น skill เพิ่มเกจทำให้ตายก็ได้เหมือนกัน skill ปาเข้าไปอีกบึ้ม ติดเลือดไหลนะฮะอย่างรู้ฝืบ แล้วก็ตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง เปิดโล่แล้วเห็นไหมเมื่อเปิดโล่แล้วแบบนี้ แน่นอนฮิว เราจะไม่ตีด้วย skill เดียวนะฮะแล้วก็จะใช้ซามิน่า ยิงหัวเข้าไปหนึ่งดอก แล้วก็ทำลายโล่ใหม่ วนไปแบบนี้เรื่อยๆได้เลย หลายจริงๆ อ่ะหิวเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงแล้วกันฮะ ยิง ดอกละ 4,000 แล้วก็ ตีให้โล่แตกนะครับ มันต้องค่อยๆตอดนะใช้ระยะเวลานิดหน่อย ถ้ามีไอ้ตัวนี้มาก็แนะนำให้รีบฆ่าไปก่อนแล้วกันนะฮะแต่ถ้าจะไม่ฆ่าก็ได้ในกรณีที่เราถึกพอนะ โดนไหมเนี่ยไม่ได้โดนนะครับ ปาดไปเลย แล้วก็ ตีอีกทีหนึ่ง ใส่ skill ไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ยิงหัวเข้าไป แล้วคอยฮิวรักษาตัวเองดึงระยะหน่อย ปาดเข้าไปบึ๊บ ตีเข้าไปอีกทีนึง มีโล่แล้ว ยิงเข้าไป แล้วก็สร้างโล่หมู่ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ มันไหลจริงๆฮะ ปึ๊บ เราใช้แชมเปญตัวเดียวแล้วก็ได้ ชูฮู ตี แล้วก็ตีดอกสุดท้ายครับผม ทำตัวเดียวคุ้มสุด <laughs> ต่อมาศูนย์ฝึกฟื้นชีพข้อมูลกลยุทธ์ระดมโจมตีศัตรูต่อเนื่องก่อนที่จะฟื้นคืนชีพสำหรับข้อมูล skill ของบอสใช้เอฟเฟกต์เมินความเสียหาย30 ครั้งเมื่อตายและเขาจะทำการฟื้นขึ้นมาเมื่อได้ turn กลับมาฉะนั้นนะครับสำหรับบอสตัวนี้แนะนำนะแชปแมนต้องมีอยู่แล้วนะครับ1ตัวและอีเลน่าต้องมีรวมถึงตัวละครนี้ด้วยนะครับแอนตันแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ2ตัวละครนี้เลยผมก็อาจจะสู้บอสด่านที่7ไม่ได้ก็เลยต้องไปสู้บอสด่านที่6ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้ไอออนเพราะว่าไอออนเนี่ยมี skill ตี4ทีได้อยู่นะก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็จะใช้3ตัวละครนี้หลักๆลองไปดูวิธีการผ่านแล้วกันนะครับด่านแรกเหมือนเดิมนะครับให้เราเก็บเกรดก่อนหลักๆเลยก็คือสังหาร2ตัวละครนี้เพราะว่า2ตัวละครนี้ค่อนข้าง สู้ได้ดีทำ damage ได้เยอะแล้วก็โหดด้วยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ skill นี้ฮะ สร้างโล่ไปก่อนส่วนอีเลน่าก็เดี๋ยวแช่แข็งศัตรูตอนหลังแล้วกันเนาะตอนแรกก็อาจจะต่อด้วยอันนี้ไปก่อนนะ จึ๊บ แล้วก็ปาดไป เราจะจบศัตรูไปก่อน1ตัว ต่อยไป ชึบ ตีไปเลยไหมตีเลยแล้วกันฮะ ย้อนเวลาละ เก็บเกรดไปครับเก็บเกรดไปไม่ต้องสนใจ เก็บเกรดอย่างเดียว ตี จะระเบิดจะระเบิด ระเบิด2บึ้ม ใช้ท่าไม่ตายโคตรแรงอะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจฮะ ตีไปเลย เมื่อมาถึงบอสให้เราเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ท่าไม่ตายนะตีให้บอสเหลือเลือดน้อยๆก่อน ผมก็จะตีให้บอสเหลือเลือดน้อยๆก่อนนะฮะ ชึบ skill ไป skill ต่อยไปฮะ แล้วก็ตีไปอีกทีหนึ่ง ก็พอเวลาเขาใกล้ตายเขาจะเปิด ulti แบบนี้ใช่ไหมนี่ก็คือช่วงเวลาที่เราต้องฆ่าเขาให้ได้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยตีได้หลายฮิตจนกว่าหลอดตรงนี้จะหมดถ้าหลอดไม่หมดเขาก็จะกลับมาคืนชีพเหมือนเดิมแน่นอนก็เลยต้องใช้ตัวละครตีหลายฮิตแล้วก็กดท่าไม่ตายไปครับผม หลอดจะลดนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ อีลีน่าใช้ skill ที่2ต่อ ยิงต่อได้ถ้าเป็นแชปแมนเนี่ยให้ใช้ skill แรกอย่างเดียวนะ ส่วนตัวละครไอออนนะครับใช้ skill ที่2แชปแมนก็ใช้ ulti ต่อนะครับจบแล้ว แค่นี้เอง คือถ้าใครไม่รู้มันออกแนวยากนิดนึงป่วนๆแต่ถ้ารู้แล้วก็จะสบายนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นด่านศูนย์ฝึกในแต่ละด่านนะครับว่าเราจะผ่านด่านยังไงทำยังไงถึงเราจะสามารถผ่านด่านได้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่ยังหาวิธีผ่านด่านศูนย์ฝึกไม่ได้ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับไปละบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม